สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสนะครับ วันนี้พามาดูลำโพงอาการเสียงแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมไปพร้อมกันเลยครับ แค่เปิดก็ได้ยินเสียงเบาๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองฟังแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะมาอัดคลิป เดี๋ยวเราจะใช้แท็กตัว 80 เฮิร์ตซ์นะครับ เพราะว่าตัว EMBERTON เขาจะไม่ได้ low มากนะครับ เสียงเขา มาดูกันว่าเสียง 80 เฮิร์ตซ์จะเป็นยังไงนะครับ เสียงแตกค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามางัด ตะแกรงหน้าขึ้นดูกันครับว่า ตรงไหนมีปัญหานะครับ แสดงว่าดอกหลังอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดอกหน้ากันครับ แต่ว่าผมจะทำความสะอาดด้านในให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะถอดออกมาอ๋อถ้าผมทำอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดอกอย่างเดียวให้ดูนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนดอกอย่างเดียวทำยังไง แต่ปกติถ้าลูกค้าส่งมาซ่อมอย่างนี้ผมต้องทำความสะอาดบอร์ดให้ด้วยครับ เพราะว่า เดี๋ยวใช้ไปแล้วมันเกิดการช็อตนะครับ อายุจะไม่ยืด ครับจะไม่เห็นเป็นรอยกาวติดนะครับ เราบีบตรงด้านโคนตรงนี้นะครับ อย่าบีบตรงปลายนะครับ ถ้าบีบตรงปลายจะเสียบยากครับ เราบีบตรงโคนเพื่อให้ตอนเสียบจะได้แน่นนะครับ อันนี้ผมติดฟองน้ำไว้แล้ว ผมจะเตรียมไว้2แบบ เพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังเสียนะครับ ผมก็เลยเตรียมไว้2แบบ แต่อันนี้ เป็นตัวด้านหน้านะครับ เพราะปกติด้านหน้าจะมีโฟมอย่างนี้ครับ ตัวโค้งนี่ แต่เราใช้นี่แทนได้เหมือนกันครับ อันนี้ผมทดสอบมาแล้ว แล้วก็มาลอก เทปออกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกาวครับ คล้ายๆกาว นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ที่เห็นเงาๆนะครับมันจะเป็นเหมือนกาวสองหน้าแล้วเราลอกครับ นะครับมันจะเหนียวๆนะครับ ถ้าสังเกตรอยเดิมเขาก็จะมีกาวอยู่นะครับ ก็ใส่อันใหม่เข้าไป ใส่ให้ทุกขั้วนะครับ เขาจะบังคับให้เราใส่นะครับ ถ้าเราใส่ผิดมันจะใส่ได้ขั้วเดียวครับ คือเอาอันที่เป็นตัวเมียอันใหญ่ไปใส่อันเล็ก เดี๋ยวมันจะเหลือตัวเมียอันเล็กอันเดียวทีนี้มันจะใส่อันใหญ่มันจะใส่ไม่ได้ นะครับ ภาษาที่ผมคำศัพท์ที่ผมเคยใช้ตอนสมัยที่ทำงานเขาเรียกโปกาโยเกะนะครับ ก็คือป้องกันการไม่ให้เสียบผิดนะครับ แล้วตอนที่ใส่ลงไปเนี่ยครับ ระวังสายตัวนี้ครับ ถ้ามันมาลองดอกมาเกินไปมันจะใส่ดอกไม่ลงนะครับ มันจะค้ำ อย่าเพิ่งขันแน่นทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเอียง เช็คดูว่าไม่รั่ว ประกอบแน่น ครับ เดี๋ยวเราลองอีกทีนึง หายแล้ว ไม่มีอาการเมื่อกี้หายไปแล้ว ปิดเครื่อง แต่ถ้าเป็นเพื่อนช่างหรือว่าเป็นเพื่อนๆที่อาจจะ มีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นนิดนึงที่สามารถจะแกะเข้าด้านในได้ครับ ผมก็แนะนำให้แกะเข้ามา ด้านในนะครับ เพราะว่า มันจะมีอยู่โซนหนึ่งของรุ่นนี้ครับที่ชอบเสีย มันเกิด migration นะครับ ก็คือตัวสารละลายที่อยู่ใน ceramic capacitor ครับ มันจะค่อยๆออกมาตรงขั้วทำปฏิกิริยาเคมีนะครับ และสุดท้ายมันจะช็อตกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ถ้าผมไปจับบอร์ดให้ผมใส่ตัว ที่เป็น ESD ที่ชาร์จออกจากร่างกายผมนะครับ เพื่อไม่ให้ไปจับโดนอะไรแล้วมันแป๊บมันเปรี้ย เดี๋ยวผมจะชี้โซนให้ดูว่าโซนไหนนะครับ ที่มีปัญหา บ่อยๆ แล้วเราควรทำความสะอาด ก็คือโซนตรงนี้นะครับ นะครับ กับตรงนี้นะครับ มันจะชอบ ถ้าเราดูใกล้ๆ ถ้าเราเครื่องที่ใช้ไปนานๆตรงนี้ครับ จะเห็นเป็นขั้วเป็นลานิดๆ คือตัวสารเคมีครับ หรือว่าผมก็อาจจะเรียกไม่ถูก มันเกิดปฏิกิริยาเคมีในอากาศครับ ระหว่างวัสดุ2ชิ้น มันก็จะเกิด migration นะครับ migration เราก็จะทำความสะอาดนะครับ เฉพาะจุดนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนจะจุดตรงนี้นะครับ ทำไมถึงต้องมาทำตรงนี้ทำไมตรงอื่นไม่ค่อยสำคัญหรือเปล่า เพราะว่าตรงอื่นมันเป็นแรงดันต่ำครับ แต่ตรงนี้เป็นแรงดันสูงอยู่ที่ประมาณ 16.5 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นพวกแรงดันสูงนะครับ มันก็จะเกิดการนำไฟฟ้าได้ง่ายกว่านะครับ ก็ใส่กลับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ล้างก็ไม่เป็นไรครับ ทำแค่เปลี่ยนดอกเมื่อสักครู่ก็เพียงพอครับ อันนี้กรณีที่มาถึงแล้วเราก็จะได้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ตอนใส่กลับระวังให้ดีครับ ตรงนี้เป็นขั้วกดให้ลง ครับ ขันน็อต น็อตด้านในนี้ต้องไม่มียางนะครับ ผมเคยเจอหลาย ๆ ท่านที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับ บางทีเอาน็อตตัวที่มียางมาใส่ข้างในนะครับ ยางที่อยู่ที่น็อตต้องเอาไว้กันน้ำนะครับ ไม่งั้นถ้ามาไว้ข้างในปุ๊บ พอเอาตัวที่ไม่มียางไปขันด้านนอก มันก็จะกันน้ำไม่ได้ด้วย ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะเกิดลมรั่วด้วยนะครับ สังเกตว่าจะมีรอยเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่เราเสียบเข้าไปครับ ให้เราหลบนิดนึง เราหลบนิดหนึ่ง ไม่ต้องให้ดอกมันเป็นนุ่นนะครับ เช็คว่าไม่รั่ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงสักหน่อย เปิดเพลงสักหน่อย เดี๋ยวหาเพลงก่อน อ๋อ ลืมยังไม่ต่อบลูทูธ โทรศัพท์ผมครับ บางทีมันก็ยอมให้ ลำโพงต่อบลูทูธอัตโนมัติ บางทีก็ไม่ยอม ต้องรีสตาร์ทเครื่องเงี้ยถึงจะหาย
Maybe time will take its toll. Turn this hurt to solid gold.
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม
But for now,
เดี๋ยวไปชาร์จแล้ววัดความจุนิดนึงครับว่าแบตเตอรี่ความจุปกติหรือเปล่านะครับ
Staring at your end.
เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมช่างบาส สวัสดีครับ